เตรียมส่งมอบกันอีกแล้วนะครับ กับกระบะ 4 ประตูที่ตอนนี้มาแรงมากๆนะครับ กับเจ้า DBL XLS 6AT นะครับ ตอนนี้ราคาปกติ 924,000 แต่นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้น อย่างเช่นคันนี้นะครับ เดี๋ยวแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมรอบคันครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย เดี๋ยวไปชมรอบคันกันนะครับ ว่าแต่งออกมาแล้วหล่อขนาดไหน พูดถึงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 6 สปีดเลย มาดูว่าแต่งอะไรและหล่อขนาดไหน เริ่มที่ด้านหน้าเลยครับ ฝากระโปรงนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เลือกได้นะครับจะเป็นสีดำแบบนี้หรือว่าจะเป็นสีแดงแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับ ลูกค้าเลือกเป็นของตัว Random One นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์ FORD ตัวนูนแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ด้านบน 3 ดวง เลือกสีได้จะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับสองสีตรงนี้เลือกได้ใครอยากจะชอบเรียบๆหรืออยากจะได้เป็นสติกเกอร์ two-tone แบบนี้ก็ได้นะครับ ไฟ LED ครับที่กระจังหน้ามีให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เรียกว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าครับ multi reflector แบบ LED นะครับหรือว่า C clamp นะครับมีไฟ daytime ที่ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ คันนี้ลูกค้าสังเกตไหมว่าเราเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถโดยเพิ่มชุดครอบที่เป็นสีดำเงานะครับเป็น all black นะครับดุมากๆนะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครับตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนหรือไฟหลอดนั่นเองนะครับแปรผันตามพวงมาลัยนะครับกันชนด้านหน้าครับเป็นของ Victor นั่นเองนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงานะครับ all black นะครับมีโลโก้คำว่า Victor นะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อครับลูกค้าก็เลือกนะครับเป็นของ Victor นะครับเอกลักษณ์ของตัว Victor จะมีความโค้งนะครับจะไม่เหมือนกับพวก Raptor นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ช่วงล่างครับ ปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับหน้าดิสเบรกนะครับหลังดรัมเบรกนะครับแม็กเดิมตัวนี้นะครับจะเป็นแม็กของ 17 นะครับลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นลายก้ามปูแบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะใครอยากจะจับคู่กับยางโตโยไทหรือดีเซนติแบบนี้ก็แจ้งได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้นะครับจะเป็นพับมือปรับเร็วด้วยไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะตัวครอบจะเป็นสีดำนะครับด้านตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะครับใครอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะ wrap ที่กระจกนะครับให้เป็นสีดำเงาก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันนาน 7 ปีเต็มเลย กันสาดติดตั้งให้แล้ว ด้านบนมีการเสริมในส่วนของตัวราวหลังคานะครับให้รถดูหล่อดูดุขึ้นนั่นเองนะครับชุดครอบนะครับเราก็ติดตั้งในส่วนของเบ้ารองมือไว้ด้วยนะครับไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับด้านข้างนะครับบันไดที่เหยียบด้านข้างตัวรถนะครับตัวนี้ก็มีการลื่นมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวชุดแต่งนะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นนะครับมีการเพิ่มเติมในส่วนของกาบข้างนะครับเป็นของ Victor นะครับคันนี้นะครับจะเน้นเป็น ชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ sport bar นะครับหรือ roll bar ที่ลูกค้าเรียกกันนะครับตัวนี้เป็นของ Outlander ปืนคู่นั่นเองนะครับจะมีไฟสปอตไลท์ด้านหลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับมีโลโก้คำว่า Outlander ด้วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับคำว่า Raptor หล่อๆแบบนี้นั่นเองนะครับใครชอบแบบนี้ก็ได้นะครับหรือใครอยากจะติดนะครับเป็นตัวโลโก้เป็นชื่อตัวเองก็ทำให้ได้เหมือนกันนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับจะอยู่ตรงมือเปิดเลยเราเพิ่มเติมในส่วนของข้อฝาท้ายนะครับเว้นโลโก้ Ford ไว้นะครับตัว ข้อฝาท้ายเนี่ยตัวนูนเนี่ยสามารถเลือกได้จะเป็นสีดำเงาๆแบบนี้หรือจะเลือกเป็นสีนะครับขาวนะครับสีแดงแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะกระบะตัวเริ่มได้กล้องมองหลังมาแล้วด้วย sync กับหน้าจอ 10 นิ้วด้านในปั๊ม Ranger ครับกันชนท้ายนะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะครับเรียกว่าคุ้มจริงๆนะสำหรับลูกค้าที่อยากได้กระบะ 4 ประตูตัวเริ่มต้นนะครับและได้เกียร์ออโต้ด้วยราคาพิเศษครับตอนนี้ 924,000 เหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่รีบจองตอนนี้จะจองตอนไหนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากแต่งแบบนี้สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 082 002 0511 นะครับหรือดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับช่วยกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับไว้ด้านล่างไว้ติดต่อกลับไปในวันนี้ก่อนจากการฝาก 4 ประตูออโต้ตัวเริ่มต้น XLS คันนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ